No no na na. No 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 na na. Put 'em up in the air. No na na na. Like this so na na na. No na no na.
Just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. Video.
ครับพี่น้อง มื้อนี้กินอยู่อย่างดี พามาเฮ็ด ยำหอยนางรม นี่ครับอันดับแรกเตรียมเครื่องครับ นี่ มีหอมบักนาว
แต่สิเว้าไทยเว้าลาว
พริก ชักอีหยังก็ใบอีหยังก็นี่ โอ้พอเดี๋ยว นี่ครับ พื้นที่จัดสรรมันหน่อยครับ อันดับแรกครับ นี่ครับ เฮ็ดน้ำยำก่อน โจ๊ะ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  ใส่ไปรดครับ น้ำตาลเบิ้งจำนวนแล้วก็น่าประมาณจาก ซ้อนหนึ่งครับ โจ๊ะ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  อันนี้ครับ
ขาเบิดแล้ว
น้ำปลาครับ โจ๊ะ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 ใส่ไปใส่ไป โอ้ยลืมตวง ประมาณซ้อนหนึ่งกันครับ เอารสชาติให้มันทอๆกัน
รสชาติกินบ่ได้
นี่ครับขาดไปเลยครับ พริกเผาครับพี่น้อง เผา ขออนุญาตเอาบางน้ำ ลงครับโอ้ย โอ้โจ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  ใส่จังหน่อยครับเอาน้ำมันมันลงน้ำ ประมาณเกือบซ้อนหนึ่งแต่มาถึงซ้อนครับ ปั๊บ นี่ ใส่ผงนัวครับ ผงนัวเกาหลีเม็ดปังไงใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อย วันนี้ค้นครับตีให้แตก สูตรผมครับต้องใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกจักหน่อย เอาน้ำปลาแดกก่อนเด้อพี่น้อง น้ำปลาแดก จากเครื่องนึงนะครับจะใส่อะไร วันนี้เราจะกิน สีสัน ใส่ไป
ลำบากเนาะซั่วสิได้กิน
จักหน่อยแล้วครับปันนี้บีบบักนาวใส่ครับ
ซั่วสิได้กิน
บักนาวบ่มีใส่เลมอนครับ อืมมักเปรี้ยวใส่หลาย แต่เปรี้ยวคือบักนาวบ่ครับ เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับบ่แม่นหยังนะครับ อันนั้นผู้ซอยเซฟ คือซอยเสร็จหิวเข่าว ใส่ไปครับใส่ไป ใส่เปียงโอ้ยเม็ดลงครับตักเม็ดออกเด้อ อืม เอออยู่นั่นแหละเออเออเออจะใส่ตลอด ครับ สำเร็จลุล่วงแล้ว อันนี้ เอาใส่ เมนูหลักครับหอย นี่ครับหอย ใส่รส หอยมันลายกะบีบน้ำออกหน่อย น้ำยำมันลายละ ขันน้ำมันหน่อย ใส่ลงไปครับใส่แบบนี้ละ ใส่ไปครับ คนหอยครับคนหอยให้เข้ากันกันปั๊บ อันนี้ครับใส่เครื่องครับเครื่องที่เตรียมไว้ ใส่ไปเป็นรส ปั๊บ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  โอ้สีสันพี่น้องเอ้ยคุณนะ ยำหอยไข่ เป็นแซ่บเองกินเอง อันนี้ไปจัดลงจานได้พี่น้อง ไปแล้ว มากินยำหอยสตอครับผม นี่เทลงจานครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอให้ไอจีลมเฟซถือถล่มทั่วลงบ่ฟื้นเด้อเด้อเธอ
เข้ากันพี่น้อง พักก่อน ยำหอยสตอ นี่ครับ มากิน อืม อืมคั่วเข้ากันเลยพี่น้องเลย อืม นั่นพี่น้อง โอ้ข้าวเหนียวทอด นี่ทอดปอดตักแห้ง มาจับมือ เอามา
บัวกินบ่ได้นะ
ครับ
ปะปะปะหายายหลอด
อืมมากินอยู่นี่ ครับ
เบิดแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย เฮ้ย ขับปัดต่อ อ่ะ บ๊ายบาย